สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระปางเปิดโลกนะครับ โฉลกผู้เกิดวันพฤหัส เป็นพระต้องโฉลก และเสริมสิริมงคล ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะครับ คนวันพฤหัสเป็นผู้มีสติปัญญา รูปงาม ดูสมส่วน แต่อาภัพ เกิดที่นี่ต้องย้ายไปเติบโตที่อื่น การเจรจาคนมักพอใจ แต่ทำคุณคนไม่ขึ้น มีศีลมีศักดิ์ เป็นคนมีเพื่อนฝูง เที่ยงตรง อาจถูกมองว่าเจ้าระเบียบ ได้เสียไม่ว่า พระปางเปิดโลก พุทธคุณ คือเปิดทางสว่าง รับโชครับลาภ เงินทอง เปิดวาสนาเปิดบารมี สร้างความเจริญรุ่งเรือง ประสบความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ พระปางเปิดโลก สำหรับคนวันพฤหัส ก็จะมีเช่นกุ เตาเรียงสุโขทัย พระทุ่งเศรษฐี กรุวัดพิกุล วัดบรมธาตุ ปางเปิดโลกวัดป่ามืด ปางเปิดโลก ซุ้มประตู กรุวัดพระศรีมหาธาตุเพชรบูรณ์ หรือจะเป็นปางเปิดโลก เต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง ก็ได้นะครับ อริยาบถ ประทับยืนอยู่เหนือดอกบัว พระหัตถ์ทั้งสองข้าง ห้อยลงข้างพระวรกาย แบบมือแบออกไปข้างหน้า เป็นปางเสด็จกลับจากดาวดึงส์ คือเปิดโลกทั้งสามโลก ได้แก่ เทวโลก มนุษย์โลก และยมโลก องค์นี้เป็นพระร่วงยืนซุ้มประตูนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดง กรุวัดพระศรีมหาธาตุ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ พุทธคุณ เมตตามหานิยม เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่ง ดีเลิศนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ ปางนี้เป็นพระปางที่เหมาะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะครับ หรือวันอื่นจะหามาบูชาก็ได้นะครับ ปางนี้ส่วนมากจะเป็นพระกรุนะครับ ยุคเก่าจะนิยมกันมากนะครับ ท่านที่เกิดวันพฤหัสก็หามาบูชากันได้ครับ ห้อยพระถูกโฉลก โชคลาภ วันนี้ก็มาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ